สาระดีๆ
ยัง แค่ถามว่าพร้อมยัง
หน้าแบบ
ถามว่าพร้อมหรือยัง
คือหน้าแบบว่าไม่ไหวแล้วนะพี่เมื่อกี้นะ
พร้อมวันเดือนปีไป
สาระดีๆจากฮีโน่ซุนหลี
Yes
No
โอเค
เข้าสู่คำถามข้อแรกค่ะ 2539 เป็นวันเกิดของฮีโน่ซุนหลี
Yes
ฮีโน่ซุนหลีสาขา4อยู่ที่ไหน
บางประกง
ฮีโน่ซุนหลีซ่อมอีแตน
No
ฮีโน่ซุนหลี หนูเรียน
คนถามตลกเองไม่ใช่หรอก
ขอโทษแป๊บนึงนะพี่แอมเรียงแบบเปลี่ยน Body and Paint Service ซ่อมสีตัวถังฮีโน่ซุนหลีเปิดบริการเป็นที่แรกของประเทศไทย
Yes
Yes
ป้อมอัศนีเป็นเพื่อนกับตู่นพพร
Yes
ใช่เหรอ
ถูกแล้ว
แต่เขาเป็นนักร้องนะ
ไม่เขาเป็นเพื่อนกัน
เขาเป็นเพื่อนกันเหรอ เขาเป็นนักร้อง
เป็นเพื่อนกัน
เพื่อนก็เพื่อน
เดี๋ยว ว่าปัตตานีเขาวงของเขาเปล่า ตู่นพพรเขาเป็นนักร้องเดี่ยวป้อมปัตตานีเขาเป็นวง
เขาเป็นเพื่อนกันได้พี่
เขาเป็นวงสองคนไง
เขาเป็นเพื่อนกัน
เอาเป็นเพื่อนกันเหรอเอายิ้มนาฬิกาเหรอ
ใช่ ใช่
ลูกพ่วงคล้ายๆกับมะเขือพวง
Yes
No มันเหมือนกันเหรอ
ลูกพ่วงอ่ะหมายถึง
หางพ่วง
หางพ่วงบรรทุก
ไหนเนี่ยมันคือหางรถบรรทุกธนาธรคือสวนส้ม
แล้ว
Yes
Yes
เย็ดได้เหรอใช่เหรอ
ใช่พี่เขามีสวนส้ม
ใช่
ใช่ใช่ไปเฮ้ยมันไม่ใช่สวนส้มเขาใช้ชื่อธนาธรเป็นสวนส้ม
เอาเหรอ
All Make Service คือให้บริการรถทุกยี่ห้อ
Yes
Yes
ฮีโน่ ปีโป้ รัสโซ อันไหนขายรถบรรทุก
ฮีโน่
ยีโน่
ธนาธร ธรรมธร นพพร ใครทำงานฮีโน่
ใครอ่ะ
ธนาธรรู้จักนะ ธนาธรรู้จักธนาธรรู้จัก เป็นนักร้อง
นพพรคือใครอ่ะ
แต่นพพร
เดี๋ยวขึ้นซีจีบนหัวแล้วกัน
ฮีโน่ซุนหลี ครบจบในที่เดียว
Yes
Yes
โอเคขอบคุณครับ
โอเค
แล้วพบกัน EP ต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่อง Hino Soonlee ได้ใน Facebook และ YouTube ด้วยนะคะ